DJ Remix.
南无汉来达那波来呀耶南无阿利耶婆卢揭帝苏本来耶菩提萨埵佛耶摩诃萨埵。
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DJ Max การช่างนะครับผม ก็ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมว่างนะครับผมก็รถมารันอินนะครับ ก็ สำหรับเจ้าแดงน้อยก็มีท่อเพิ่มเข้ามาครับที่ผมไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะ ก็ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็คือแถวบ้านผมมันมีคนเป็นโควิดเยอะไงผมก็ไม่อยากออกไปไหนครับก็วันนี้มีโอกาสได้มารันอินให้เพื่อนๆดูก็จัดให้สักหน่อยนะครับแล้วก็ท่อใหม่ด้วยนะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรันอินกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ
I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking.
รันอินใกล้ๆพอครับเพื่อนๆเมื่อกี้รถตำรวจผ่านไปนะครับตอนแรกตอนที่ผมจะออกมารถตำรวจผ่านไปนะครับรันอินใกล้ๆพอนะครับเดี๋ยวโดนจับแล้วไม่เอาผมกลัว ครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า กลัวครับกลัวตำรวจนะครับตอนนี้ ตำรวจเริ่มเยอะแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงไปเจอกันทางเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าคลิปหน้าผมไปทำอะไรนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ถึงทางเข้าบ้านผมแล้วนะ ก็ผมจะมาปิดคลิปตรงนี้นะครับแล้วผมก็บอกว่าจะทำการทดลองอะไรคลิปหน้าครับมาดูครับเพื่อนๆ คลิปหน้าผมจะเอากองเลดยาวใส่นะครับใส่เจ้าคอตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูครับผมจะทำยังไงแต่ผมรู้วิธีแล้วล่ะนะ น่าก็จะมาดูกันว่ามันจะวิ่งออกอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วผมช่วงนี้เป็นโควิดนะเนี่ยรถเงียบไม่มีเลยนะครับ เงียบ ก็ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะครับคลิปหน้าครับ ก็ รอดูครับผมแล้วคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ